ชีวิตของแม่หมูพิมพ์ผกาค่ะ บอกเลิกไม่กลัวอำนาจสามีแม่หมูชีวิตพลิกเลี้ยงลูกคนเดียว ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของแม่หมูนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่สุดยอดจริงๆแล้วค่ะสำหรับแม่หมูพิมพ์ผกา เธอคนนี้เองก็หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงในยุค 90 ต้องบอกว่าโด่งดังและมีชื่อเสียงมากๆค่ะ ที่สำคัญไม่เพียงแค่นั้น เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองมากๆ ดูแลลูกชายเพียงคนเดียวอย่างน้องนายสมกับความเป็นสุภาพบุรุษที่คุณแม่เขาเลี้ยงดูปั้นมาอย่างกับมือเลยละค่ะ แม่หมูเปิดใจนะคะผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะ หลังแต่งงานกับนายแบบอย่างนกสุรศักดิ์เพียงแค่ 3 เดือนเนี่ยก็เลิกลากันไปไม่ได้มีการจดทะเบียน มีลูกชายคนเดียวคือนายณภัทรพี่หมูเผยว่าไม่คิดว่าหมูเนี่ยจะอยู่ร่วมกับใครนะ หมูขอแค่แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิต จะเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยซ้ำก็ได้เพราะว่าแต่งงานแค่ 3 เดือนเองแล้วก็เลิกกัน หมูไม่ได้รักจะเรียกว่าพลาดก็ได้นะ อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละ เขาเป็นฝ่ายที่หลงรักเรามากกว่า พอพลาดเสร็จปุ๊บ มันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่าเรามีน้อง ตอนนั้นเนี่ยกำลังถ่ายละครเลยนะ พอรู้ว่าน้องเนี่ยโลกสดใสเลย เพราะที่ผ่านมา 3 ปี เราทำงานหนักทุกวัน เอาเงินมากองเยอะๆ ไม่รู้จะทำเพื่อใคร ใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆตอนนั้นคือป๋าอยู่ก็มีครอบครัวของเขามีความสุข คือมีลูกใหม่ ตอนนั้นทำงานแบบไม่มีจุดหมาย แต่พอรู้ว่าเรามีลูกดีใจมาก ประกอบกับเขาเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงาน ก็เลยว่าจะแบบเอ้ยเขาจะดูแลเรา หมูก็เลยคิดว่าอยู่ๆไปก็คงจะรักเอง แต่พอได้มาศึกษากันแค่ 3 เดือน เราแต่งงานแล้วรู้จักนิสัยกันมันไม่ใช่ ก็เลยเลือกที่จะดูแลลูกชายเพียงคนเดียว และต้องบอกเลยนะคะว่าถึงจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดสตรองและสุดยอดมากๆด้วยล่ะค่ะ จะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ